สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งแบรนด์ยอดนิยม Toyota Fortuner ซึ่งคันนี้นะคะ เขาได้เป็นตัวเกียร์แมนนวลรุ่นตามหาที่สำคัญยังได้เป็นตัวขับ สี่ ในงบราคาเพียงแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ รถคันนี้จะสวยและพร้อมใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนไปชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัว Toyota Fortuner รุ่น สามจุดศูนย์ G ขับ สี่ เกียร์แมนนวล รถปี สองพันเก้า สภาพสวยพร้อมใช้งานค่ะ และที่สำคัญราคาวันนี้ยังดีอีกด้วย จากราคาหน้าป้ายปกติ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ ไลน์ at Official at sign C A R เก้าแปดแปด มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเกียร์แมนนวลสายลุยสายเข้าป่า บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดสำหรับตัวคันนี้ค่ะ เดี๋ยวบุญจะพาไปชมด้านหน้าตัวรถพร้อมๆกันสำหรับตัวรถคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์มาแล้วเรียบร้อยค่ะ กระจังด้านหน้าก็ได้เป็นตัวรังผึ้งสองชั้นแบบนี้รับกับตัวโลโก้ของตัว Toyota มาพร้อมกับตัวสติกเกอร์ วี เอ็น Turbo ตัวกรอบโคมไฟนะคะ สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ได้เป็นตัวเลนไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อย ด้านไฟตัดหมอกของเขาก็จะได้เป็นไฟตัดหมอกเดิมๆมาจากโรงงานมีมาให้ถึงคู่หน้าค่ะ ด้านล่างกันชนสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอีกด้วย ด้านข้างตัวรถนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวสีบรอนซ์ทองสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้มค่ะสำหรับตัวล้อแม็กเขาก็ได้เป็นตัวล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงานไม่มีคดไม่มีดุ้งซีรีส์ยางคันนี้เขาก็จะได้ใช้เป็นตัว สองหกห้าทับหกห้า ขอบ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ และสำหรับตัวบันไดด้านข้างก็ติดตั้งมาให้แล้วเดิมมาจากโรงงานบันไดแข็งแรงและคงทนสามารถใช้งานได้จริงนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวบุญจะพามาชมซีลซอกด้านข้างประตูกัน ซอกด้านข้างประตูของคันนี้เขาก็ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะการไขหรือว่าการสาดสีพ่นซีลการพ่นซอกค่ะ ด้านบนตรงนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คค่ะ รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตอกทำมาใหม่ ภายในตัวรถได้เป็นตัวสีเทาตัดกับตัวสีเบจคอนโซลสภาพสวย ไม่มีร่องรอยการขูดขีดของรอยเล็บสัตว์ ไม่มีร่องรอยของการติดตั้งตัวกาว สาม เอ็ม ค่ะ เครื่องเล่นคันนี้ลูกค้าเก่าติดตั้งเป็นตัวจอ Android มาให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว ฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม วิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ตามปกติเป็นตัวจอแบบทัชสกรีนลื่นไหลมากๆค่ะ ตัวแอร์นะคะ ได้เป็นตัวแอร์แบบแมนนวลปรับมือหมุนง่ายใช้งานสะดวกค่ะ ตัวเกียร์ของเขาได้เป็นตัวเกียร์แบบแมนนวลสภาพสวยสภาพดีมาพร้อมกับตัวเกียร์ โฟร์ wheel หนังหุ้มเกียร์ตรงนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกด้วย ด้านตัวเบาะได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพสวยทั้งหมดสามแถวตอน ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดค่ะ เดี๋ยวปุ่นจะพามาชมกันต่อที่สำหรับตัวด้านท้ายตัวรถของคันนี้ ด้านท้ายของเขานะคะ สีสวยเรียบเนียนเสมอไม่แพ้กัน ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาเลยค่ะ และสำหรับตัวด้านบนนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์คันนี้เขาได้เป็นตัวชุดแต่งของตัว ที อาร์ ดี ลูกค้าเก่าเขาแต่งมาให้เรียบร้อยค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามให้พร้อมใช้งาน กระจกบานท้ายได้เป็นกระจกแบบไร้ฝ้ากระจกทุกบานเป็นของ โตโยต้าตรงรุ่นมาเลย ด้านท้ายของเขานะคะ ไฟท้ายสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างกันชนสีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการชนมาค่ะ เดี๋ยวบุญจะพามาชมกันต่อที่ซีลซอกด้านท้ายของคันนี้ ซอกด้านท้ายของคันนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆ สติกเกอร์เหรียญบาทเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ ไม่มีการสาดสีหรือการพ่นสีมาทับ ด้านบนหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขค่ะ ภายในตัวรถนะคะ เขาก็ได้เป็นตัวสีเบจสภาพสวยค่ะ เพดานไม่มีคราบรอยน้ำรั่วไม่มีคราบยัน ตัวแอร์ของเขาก็ได้เป็นตัวแอร์ราวทั้งหมดสามแถวตอน เบาะทั้งหมดสามแถวตอนไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดได้เป็นตัวเบาะหนังทั้งหมดค่ะ เบาะแถวตอนที่สามนี้นะคะ เขาก็สามารถพับขึ้นไปได้อีกด้วย เวลาเราพับเบาะขึ้นไปแล้วทำให้เรามีพื้นที่เก็บสัมภาระอีกเยอะมากๆค่ะ ตรงนี้ขนาดเราเอาเบาะลงนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระให้เยอะ ด้านท้ายนี้ลูกค้าเก่าเขาติดตั้งเป็นตัวพรมกระดุมสีแดงมาให้ บอกได้เลยว่าพร้อมใช้งานมากๆค่ะ สภาพตัวพรมจริงๆไม่มีขาดอย่างแน่นอน แล้วเดี๋ยวมันจะพามาชมสีของตัวรถฝั่งคนขับกันบ้าง สีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับนะคะ สีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอีกเช่นเดียวกันสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างนี้หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขไม่มีการสาดสีพ่นซีลพ่นซอกสติกเกอร์เดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ รอยต่อโตโยต้าตรงนี้ก็ยังเด่นชัดค่ะ ด้านบนนี้นะคะ เขาก็ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่เดิมมาจากโรงงานตอกเรียงตัวแบบนี้ค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวรถเดิมๆพร้อมใช้งานสุดๆค่ะ ตัวหัวน็อตด้านข้างซีลซอกประตูนี้ก็ได้เป็นตัวหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าการเปลี่ยนบานประตูมา แผงด้านข้างประตูนี้ก็มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างของเขาก็ได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยของคันนี้เขาก็จะได้เป็นตัวพวงมาลัยสภาพสวยสภาพดีนะคะ ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือ ตรงนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัย Airbag ค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะพาพี่ๆมาดูนี่เลย ราคาหน้าป้ายคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ วันนี้ปุ่นจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น และสำหรับตัวรถคันนี้เขาใช้งานไปที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตร ถ้าเทียบกับตัวปีรถแล้วคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมาปกติค่ะ ตัวเบาะฝั่งคนขับก็สภาพสวยสภาพดีไม่มีฉีกไม่มีขาด ภายในตัวรถสภาพก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ่นจะพาพี่ๆทุกคนไปชมห้องเครื่องพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ เขาก็ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ได้เป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลมาแล้วเรียบร้อย ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน ซีลซอกด้านข้างเขาก็จะได้เป็นตัวรอยไม้กวาดนะคะ สติกเกอร์มอกเดิมจากโรงงาน แผ่นเพจหัวหมุดเดิมไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการย้ายแผ่นเพจ คานด้านหน้าของเขารอยสลัก L รอยสลัก R สติกเกอร์เหรียญบาท รอยดอทรอยเม็ดอาร์คตรงนี้ก็เดิมๆไม่มีร่องรอยของการตัดต่อมาอย่างแน่นอนค่ะ พี่ๆคนไหนที่ได้รถคันนี้ไปนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยเบรกแบบ เอ บี เอส มาให้พร้อมใช้งาน หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข คันนี้ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานค่ะ ด้านบนรอยตอกโตโยต้าตรงนี้ก็ยังอยู่ครบนะคะ บอกได้เลยว่าพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไปเข้าสวนไปเข้าแคมป์ คนไหนที่เป็นครอบครัวสายออกทริปนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ วันนี้นะคะปุ่นจัดราคาพิเศษมาให้เพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่สนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม แปด หรือ แอท ไซน์ ซี เอ อาร์ เก้า แปด แปด มีแอดด้านหน้า และหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ่นด้วยค่ะ คลิปนี้ปุ่นต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ